สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์วันนี้ เราจะพามาเที่ยวชม สวนสันติภาพนะผมนะอยู่ตรงใกล้ๆจะถึงอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยผมนะ ตรงแถวอนุสาวรีย์ชัยเนี่ย เราว่าจะแวะมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้มาเข้ามาดูสักทีนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะพาวันนี้จะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศด้านในกันนะผมนะ นี่ครับผม ก็สวนสันติภาพนะผมนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านในกัน นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น สุดเขตระหว่างดินแดงกับพญาไทนะผมนะ ดินแดงกับพญาไท อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้านะผมนี่สวนสันติภาพนะครับ เราจะพาเข้าไปดูด้านใน บรรยากาศด้านในว่า เป็นยังไงครับผมนะ บางคนก็ไม่เคยมานะ มันอยู่ตรงใกล้ๆอนุสาวรีย์ครับผมตรงราชวิถีซอย3นะผมนะเดี๋ยวให้ดูซอย3นี่ก็จะเป็น ป้ายราชวิถีซอย3นะผมนะนี่ ป้ายโอเค เข้ามา จะมาด้านในจะให้ดู เราจะให้ดูตรงทางเดินนี้ก่อนนะ เราก็จะเดินวนทางนี้แล้วก็อ้อมมาทางนี้ เราจะให้ดูบรรยากาศด้านใน ตรงนี้ก็จะเป็นตึกใบหยกนะครับนะ ตึกใบหยก ก็ ตอนเย็นๆเขาก็จะมาออกกำลังกายกันนะผมคนที่เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกัน เขาก็จะจัดสวนดอกไม้ให้ ไอ้ นักท่องเที่ยวเดิน เขามาออกกำลังกายก็จะได้ชมวิวนะ สวย สวยนะบรรยากาศก็พอได้อยู่ จัดดอกไม้กระถางดอกไม้พวก สวนดอกไม้ ทางเข้ามาก็ประมาณนี้นะผมนะ ก็จะมีสระน้ำพุ ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดน้ำพุนะ ดูบรรยากาศดอกไม้กัน ทางเดิน แล้วเขามีเวลาก็เขาก็มานั่งเล่น ชมบรรยากาศ คือนั่งเล่นนั่งคุยกันนั่งชมวิว ได้บรรยากาศอีกทีนึงนะ บรรยากาศ ผมบอกว่าห้ามให้อาหารนก เพราะว่ามันจะ ทำให้นกมันมาเยอะแล้วมันจะเป็นเชื้อโรคนะ ให้ดู เขาก็จะมีสถานที่สุขภาพ ก็บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยครับผมนะ บรรยากาศได้เลย ให้ดูบรรยากาศกลางวันนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงๆ แล้วผมนะ แดดร้อนๆ นี่ โอ้ ใครมาพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็โอเค ยังได้อยู่นะผม ก็สดชื่นดีนะ ใต้ร่มไม้ใหญ่นะ ใต้ร่มไม้ แล้วก็เขานั่งพักผ่อนหย่อนใจ เข้าได้หลายทางนะผมนะ มีหลายประตูด้วย ประตูนี้ก็เข้า อันนี้เขาก็รถสินค้าไว้สูบน้ำฉีด เอาไว้ฉีดรดต้นมงต้นไม้ บางทีมันเข้าไม่ถึง ก็จะมีสถานที่ให้เด็กเล่นอยู่ บางคนเขาก็มานั่งพักผ่อนละใต้ร่มไม้ บางคนเขาก็ออกจากห้องแอร์ ห้องแล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ในสวนเนี้ยครับผมนะ โอ้ พอเดินเข้ามาตรงร่มไม้แล้วก็เย็นดีครับผมนะ ไม่ร้อน บอกตรงๆ เลยไม่ร้อน ไม่ร้อนนะ เย็นดี เย็นมากเลยอะ ไม่ร้อนเลยอะ ลมเย็น ลมเย็นสบายสบายเลย แต่เราก็เดินไปสุดทางนู้นแล้วก็วกวนกลับมา โอ้ เข้ามาลึกอยู่นะครับผมนะ สวนออกจากกว้างอยู่นะ สวนกว้างอยู่นะผมนะ นึกว่าแค่สั้นๆ นะผมนะ โอ้ ไม่เคยมาเดินสักทีนะผม เป็นครั้งแรกนะ แต่เราจะเดินไปตรงจุดน้ำพุ น้ำพุกัน ตรงนี้มันจะเป็นอยู่ในซอยราชวิถี 3 นะผมนะ ไป ต้นนี้ ต้น ชะแนบทอง อ่านถูกว่าชะแนบทองชะแนบทอง ท่านเดินเดินไปก็จะอยู่หลัง มันอยู่หลังตรงใบ ตึกใบหยกเนี่ยผมนะ นี่นะ มีดอกต้น ซากุระนะครับผมนะ หรือเขาเรียกอีกต้นหนึ่งก็คือชมพูพันทิพย์ ต้นชมพูพันทิพย์นะตรงนี้ หรือดอกซากุระเนี่ย ซากุระ ซากุระเมืองไทยนะ เนี่ยผม ต้นดอกซากุระหรือต้น ชมพูพันทิพย์ นี่แหละ ที่ตรงถนนกำแพงแสนนครปฐมเนี่ย มันจะเป็นต้นนี้แต่ตอนนี้มันร่วงหมดแล้วครับผม ร่วงแล้วอันนี้ก็เริ่มทยอยร่วงหมดแล้ว ก็จะมา ให้ดูตรง สวนดอกไม้ น้ำพุเนี่ยน้ำพุกำลัง ร่มเย็นดีเลยผมนะ เรา จะให้ดูตรงซุ้ม อันนี้ให้ เราจะพาเขาดูตรง ซุ้ม ไม้เลื่อย นะ ซุ้มไม้เลื่อยเราจะเข้าไปดู โอ้ตรงนี้ก็เย็นดีแล้วผมนะตรงนี้เย็นดีตรงนี้เย็นดี นี่ ตรงนี้เย็นดีนะ โอเค จะพาดูบรรยากาศ ภายใน ใช่ ไม่ให้ออกครับผมขอให้วน ขอให้วนออก วนออกมาที่เดิม ในเมืองก็ยังมีป่าอยู่นะผมนะ เอาไม้ร่มรื่นร่มรื่น โอเค เราก็จะออกไปที่เดิม ทางเข้ามาก็ประมาณนี้ครับ ชุ่มชื้นชุ่มพืช มีดอกกล้วยไม้ด้วยครับนะ นี่ก็ยังมีดอกกล้วยไม้ให้เห็นนะ นี่ ดอกกล้วยไม้ ร่มรื่นดีนะ นี่โอ้อยากนั่งอยู่ทั้งวันนะถ้านั่งทั้งวันก็ได้นะผมนะ เย็นสบายดี ตรงนี้ก็มีแสดง พันไม้ในร่มนะ นี่เราจะดูว่าเขามีอะไรบ้างนี่หนวดฤาษี ที่เห็นนี่คือต้นหนวดฤาษีนะ ต้นหนวดฤาษีโอ้ ร่มโอ้เข้ามาตรงนี้เย็นสบาย เข้ามาตรงนี้เย็นสบายนะผมนะ ดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ละ นี่ดอกกล้วยไม้ มีเด็กน้อยขี่ควายละ มีขนกระเรียมด้วยครับ ขนกระเรียม แล้วก็ มีเจ้าแกะ เจ้าแกะขี่ควายนะ โอเค เอาละ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์เรียนรู้สันติภาพ ครับนะ นี่สวนสันติภาพ โอเค มีมะนาว มีนกเขาด้วยครับ นกเขา มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับผม มีแต่ต้น ไม่มีไอ้ลูก อันนี้จะเป็นต้นข้าวนะผมว่าเขาปลูกข้าว ปลูกข้าว อันนี้เป็นกะหล่ำดอกนะครับ กะหล่ำหัวใหญ่ๆ นะครับนะ ที่เขาปลูกบนเขา เนี่ยต้นข้าว ต้นข้าว เขาปลูกในอ่าง ในอ่างน้ำอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นข้างหลังก็เป็นเนี่ยตึกใบหยกครับผมนะ ตึกใบหยก ต้นดอกสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งครับผม ทางเข้าโรงเรียนศรีอยุธยานะผมนะ นี่จะให้ดูบรรยากาศ เออ สวยๆ เลย ต้นสีสันสดใสเลยครับนะ Watercress นี่ watercress นะครับ บรรยากาศร่มเย็นดีนะ มีนกพิราบด้วยครับนะ นกพิราบด้วย มีพายเรือด้วยครับผม มีพายเรือด้วย เออ อยากนั่งพายเรือจัง ก็ให้พายเรือไหมอ่ะ ก็ให้ขี่เรือไหม อ้าวเหรอ
แต่ว่าต้องใส่ชูชีพ
อ้าวเหรอ <laughs> ลงเรือน้อยลอยใหญ่ เราก็จะนั่งพายเรือ นี่ไม้พายนะ ไปแล้ว ไปแล้ว นะ โอเค นี่ก็จะเป็นดอกซากุระ ดูน้ำพุ น่าจะเย็นดีนะ น่าจะเย็นดี น่าจะเย็นดี เราก็จะเดินดูรอบฝั่งนี้กันผมนะ ตรง ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะผม ดอกชมพูพันทิพย์ นี่ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้ ไป เราเข้าไปดูตรงนี้ดู โอ้ อย่างสวย อย่างสวย ก็มีเนินหญ้านั่งเล่นอยู่นะ เนินหญ้านั่งเล่นใต้ร่มไม้ เย็นสบายสุขครับผม นี่ดอกกล้วยไม้ให้ชมนะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะผมนะ นี่ เป็นซุ้มกล้วยไม้ ถ้าออกดอกเต็มนี่ก็จะสวยดี นี่ก็เป็นรถที่เขารดน้ำต้นไม้ แล้วนี่เขาก็รดน้ำต้นไม้อยู่ครับผม จะได้บรรยากาศร่มรื่น ชื่น ใครที่มาก็ไม่ต้องคิดหนักว่ามีสุขาสาธารณะอยู่ให้ห้องน้ำเข้าบริการอยู่แล้วนะ โอเค โอ้ เห็นใบไม้สีเขียวแล้วก็สดชื่นนะผมนะ สดชื่นตาเลยครับผมนะ นี่ ไป นะครับ เราจะเข้าดูสวนดอกไม้กัน นี่เราจะมาท่ามกลางดอกไม้นะ โอ้เขาเพิ่งรดน้ำไปใหม่ๆครับผมนะสดชื่นเย็นได้กลิ่นไอดินขึ้นมาเลยครับผม มันก็เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา เนี่ยครับ ไปเราก็จะเดินไปทางนู้น ให้ชมบรรยากาศ ภายในสวน ว่ามันร่มรื่นแค่ไหนถ้าใครมาก็ คิดจะมาอยากพักผ่อนใจหรือมาเดินเล่นชิวๆตอน หลังเลิกงานหรือมาออกกำลังกาย ก็ได้แล้วผมนะ ก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วผมเราจะกลับแล้วผมนะ ก็จะสิ้นสุดละ แล้วเราก็จะกลับละ นั่นคือบรรยากาศอีกสักนิดนึง ห้ามสูบบุหรี่ในสวนนะผมนะ เห็นยอดใบไม้สีเขียวแล้วก็สดชื่นดีครับผม ภายในสวนก็จะมีห้องน้ำให้เข้านะอันนี้สุขา1อันนั้นสุขา2ครับผมที่เราผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้ จะมีลานกิจกรรมให้ เล่นนะผมนะ ถ้ามีงานมีอะไรเขาก็เปิดน้ำพุนะ เปิดน้ำพุ ให้ชม โอเค เราก็จะปิด คลิปไปตรงนี้ผมนะ ก็ ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้นอีกก็คอยติดตามชมด้วยครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้ตรงสวนสันติภาพนี้แล้วผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ